มวยไทยเดือดสุดสัปดาห์ ช่อง 7HD จัดเต็มกับONEลุมพินี 129 และมวยไทย 7สีคู่เอกชนกันดูเดือดคอกีฬาพลาดไม่ได้ ช่อง 7HD พร้อมส่งยอดรายการมวยดัง 2 รายการในสัปดาห์เดียวกัน เริ่มต้นด้วยวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคมนี้พบกับศึกONEลุมพินี 129 นำโดยคู่เอก เต็งหนึ่งแฟร์เท็กซ์ ดาวมวยจากนครสวรรค์ที่ตัดสินใจลดเวทเพื่อท้าชนกับ ทุนมินออง ดาวรุ่งอันตรายจากเมียนมาในกติกามวยไทย คู่มวยนี้สร้างความตื่นเต้น เพราะทั้งคู่มีทักษะและพลังที่แข็งแกร่ง ทำให้ผลการแข่งขันยากที่คาดคิดได้นอกจากคู่เอกแล้ว ยังมีคู่มวยอีกมากมายที่พร้อมจะสะท้อนเวทีรวมถึงคู่เอกภาคอินเตอร์ระหว่าง เฟอร์กัส หนุ่มวัย 19 ปีจากอังกฤษปะทะซารานอันเอ วาซาบี วัย 24 ปีจากเยเมนในกติกามวยไทย แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ ช่อง 7HD ไม่ได้หยุดยั้งที่ONEลุมพินี 129 ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมคอกีฬาจะได้พบกับมวยไทย 7 สีรายการกีฬามวยไทย ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ด้วยการแข่งขัน ที่สนับสนุนการออกอาวุธแบบดั้งเดิมคู่เอกครั้งนี้คือ วุฒิไกร ว.จักรวุฒิที่จะดวลหมัดกับยอดขุนศึกศิษย์แก้วประพล คู่มวยทั้งสองมีชื่อเสียง และประสบการณ์มากมายทำให้การแข่งขันครั้งนี้คาดว่าจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และลีลาศิลปะมวยไทยที่สวยงาม คุณคิดว่าใครจะชนะในคู่มวยเหล่านี้ มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ คอกีฬาสามารถติดตามชมถ่ายทอดสดทั้งสองรายการได้ทางช่อง 7HD กด 35 หรือสดออนไลน์ผ่านบักบูทีวี http://bugaboo.tv/ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามไลฟ์สตรีมมิ่งได้ทาง Facebook CH7HD CH7HD New CH7HD Sport และ YouTube CH7HD สำหรับมวยไทย 7 สีเปิดให้เข้าชมฟรี เพียง 600 คนแรกเท่านั้น รีบจองบัตรได้ที่ www.thaiticketmajor.com http://www.thaiticketmajor.com/ อย่าพลาดโอกาสได้เห็นศึกมวยเดือดสุดสัปดาห์นี้